สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้เราก็จะมาดายหญ้าอีกแล้วนะคะ อีกมุมหนึ่งของสวนนะคะ นี่เราจะมาปลูกกระเทียมหอมแดงอะไรตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ไง คนเนี้ยแกล้งเขาเอ้ย คนนี้แกล้งอ่ะ <laughs> เขากำลังจะถ่ายคลิปอยู่ ก็มาแกล้งเขาเนาะ นี่ค่ะ ในสวนนี้มันมีหลายอย่างนะคะ เสียดายย่านางเราต้องถางมันทิ้งเนาะ นี่ค่ะย่านางนะ บ้านเรามีเยอะนะคะ ในสวนเนี้ย มีแต่ผักย่านาง มันก็มีลูกด้วยนะคะ จะแกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้อะไรเนี่ย แกงเปิดหน่อไม้ บ้านเรามีย่านางเยอะ อันนี้ลูกมันนะคะ ลูกย่านางสุก อันนี้ลูกสดของมัน ถ้ามันร่วงลงมามันก็มี ต้นอีกนะคะ เป็นเครือเป็นเถาเนาะ นี่ค่ะ ใบย่านางทั้งนั้นเลยนะคะ เสียดายมากๆ เราต้องถางมันทิ้งแล้ว เราจะ ปลูกหอมกระเทียมนะคะ โอ้ย ถ้าเป็นบางที่ย่านางก็มีราคามากนะ ที่นี่ย่านางไม่มีราคาค่ะ ในสวนใครก็มีบ้านใครก็มีเนาะ มีทุกที่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะถางมันทิ้งหมดเลย ใบย่านาง นี่ก็ย่านางนะคะ มีถึงเป็นป่าอยู่นู่น ก็มี นี่แหละ เราถางทิ้งหมดเลย เป็นกองกองนี่เครือย่านางเถาย่านางทั้งนั้นนะคะ ปนกับหญ้า นี่ค่ะ มันปนกับหญ้าอย่างนี้นะคะ เป็นพุ่มๆเลย เป็นเถายาวๆก็มีนะคะ ย่านางบ้านเราเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถางมันทิ้งหมดเลย ย่านางบ้านเราไม่มีราคา ถ้าเป็นกรุงเทพหรือว่าแถวอีสานนะ มันจะมีราคามากๆเนาะ เอาไปใส่แกงหน่อไม้ แกงเห็ด ซุปหน่อไม้ หรือว่า เอาไป ทำแชมพูสระผม ย่านางทั้งนั้นเลยนะคะนี่ บ้านเราไม่มีราคามีทั่วไปละค่ะเนี่ย ทำแชมพูสระผมก็ดีนะ ทำน้ำย่านางไว้กินก็ดี บางครั้ง เราก็จะเอาไปขยี้ขยี้ใส่แก้ว ก็ใส่ตู้เย็นไว้กิน มันก็เย็นนะคะ เย็นตามรูขุมขนของเราเลยกินน้ำใบยะนางนี่นะคะ มันก็ดีมากๆด้วยล่ะค่ะ เยอะแยะไปหมด เสียดายมาก เดี๋ยวจะถอนทิ้ง เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะทิ้งหมดเลยนะคะ ถอนทิ้งหมดเลย ป่าย่านางทั้งนั้นเลยนะคะ ไปถึงตรงนู้นอะไรใช่หมดเลยนะคะ ตามกอหน่อไม้มันก็ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย ใบย่านางมีแต่สวยๆนะคะ เสียดายมาก แต่ไม่มีราคาแถวนี้ <laughs> ก็เลยต้องทิ้งมันเนาะ ถอนมันทิ้ง ฟันมันทิ้ง เพราะเราจะปลูกหอมกระเทียมนะคะ ได้หญ้ามีทุกที่ทุก โอ้ย วันนี้เรามาดายหญ้าโซนนี้ นี่ค่ะ เป็นปีแล้วไม่ได้ทำอะไร ทิ้งมันไว้อย่างนี้ ขาดเงินไปตั้งเยอะนะคะเนี่ย หญ้าก็รกรก มัวแต่ไปทำตรงนู้น ตรงนี้ทิ้งไว้เลย แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะขนหญ้าไปทิ้งก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถางหญ้า ถางหญ้าในสวนกันนะคะ ทั้งปีเลยนะคะ ถางทั้งปีไม่มีวันหมด ขอบคุณค่ะ ทุกคนที่เข้ามาชม บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ